ได้ครับผม ครับเรียนนายกรัฐมนตรีประธานกตรครับ และกรรมการทุกท่านการประชุมกตรวันนี้เป็นการประชุมครั้งที่6/2567 เจ้าหน้าที่ฝ่ายการประชุมและผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ในที่ประชุมตามข้อบังคับข้อ 9 แห่งข้อบังคับกตรว่าด้วยการประชุมและการลงมติของกตรและอนุกตรพ.ศ. 2565 ครับ ในวันนี้กรรมการกตรเข้า
ประเด็นเรื่องของการเสียชีวิตของเจ้าที่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจจับเรื่องของยาเสพติด นะครับเรื่องนี้น่าเสียใจมากแล้วเนี่ยมันถามว่า
ขออนุญาตผู้สื่อข่าวครับ
ปกป้องได้หรือเปล่าก็ได้ นะครับเพราะเจ้าที่ของ
ประชุมกตล.ที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะครับใน เดินทางมาเป็นประธานแล้วก็ร่วมด้วยคณะกรรมการกตล.ได้มีการ รายงานตามวงรอบในเรื่องของอนุกตล.ต่างๆที่ได้ ปฏิบัติหน้าที่นะครับในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีได้มีความเป็นห่วงในเรื่องของ การเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการตำรวจในการเข้าไปจับกุมเรื่องยาเสพติดหรือคนคลุ้มคลั่งนะครับในที่ต่างๆแล้วก็ประสบเหตุเสียชีวิตแล้วก็มีเรื่องของการบาดเจ็บจึงอยากจะให้ทางผู้บัญชาตร.นะครับได้รับทราบแล้วก็ไปดำเนินการเกี่ยวข้องกับเรื่องการแก้ไขปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถอดบทเรียนแล้วก็ในเรื่องการดูแลสิทธิประโยชน์นะครับในเรื่องของสวัสดิการต่างๆของข้าราชการตำรวจที่ ประสบเหตุนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการจัดหาในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นในเรื่องที่จะต้องมีการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัย ในส่วนของ อีกเรื่องหนึ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการ พูดถึงในที่ประชุมก็จะมีเรื่องของการปราบปรามในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการประสานงานกับทางท่านนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและส่งต่อให้กับผบ.ตร.
ในการประชุมเมื่อวานนะครับกับท่านผบ.ตร.กัมพูชาจะได้มีการนัดนะครับในเรื่องของการเข้าไปประสานงานด้านข้อมูลที่ประเทศกัมพูชาเพื่อที่จะได้มีการปราบปรามแล้วก็มีการจับกุมสืบสวนจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ระบาดอยู่ในทั้งสองประเทศต่อไปนะครับในส่วนของที่ประชุมกตร.นั้นก็จะมีเรื่องของประเด็นที่เป็นเรื่องของอนุวินัยนะครับแล้วก็อนุส่วนบุคคลนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการพิจารณาในเรื่องของในเรื่องรายละเอียดที่ยังไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญมากนักนะครับวันนี้อยู่ที่ผู้สื่อข่าวมีน้องๆมีอะไรที่จะสอบถามไหมครับ
ไปต้นเดือนหน้าใช่ไหมครับในเรื่องหมายจับที่มีการออกไปก่อนหน้านั้นมีการประสานยังไงบ้างครับทางกัมพูชา
ครับจริงๆแล้วตำรวจไทยกับตำรวจกัมพูชามีการประสานงานเบื้องต้นเนี่ยประสานงานกันมาเป็นลักษณะของการเข้าประชุมนะครับมีจำนวน3ครั้งแล้วที่ได้ส่งข้อมูลไปซึ่งหมายจับของคนไทยที่เราสามารถรวบรวมได้มี100กว่าหมายก็ได้มีการประสานงานไปเบื้องต้นแต่จะเข้าไปดำเนินการเพื่อที่จะลงรายละเอียดนะครับจนถึงทุกๆอย่างเนี่ยให้เสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของการปฏิบัติเนี่ยได้ตกลงกับทางกัมพูชาว่าไม่เกินต้องมีระยะเวลาภายในกรอบที่กำหนดนะครับน่าจะอย่างน้อย30วันต้องเห็นผลนะครับ
30 วันที่ต้องเห็นผลนี้ก็คือต้องนำตัวกลับมาไทยให้ได้เลย
เบื้องต้นต้นเดือนจะเดินทางไปประชุมที่ประเทศกัมพูชาเพื่อส่งข้อมูลแล้วก็วางกรอบในการทำงานร่วมกันนะครับโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ